แย่งกันทำไมล่ะหมี หมี เอาเข้า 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 แย่งกันมันเยอะๆ เข้า นี่ แท็ก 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 มานี่ นี่ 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 เออ จะคุยแล้วก็เอา ทางนี้ ทางนู้น นี่ นี่ โอ้ หัวใหญ่อยู่นะ อ่ะ ฝีมือมันมาลักคุ้ยกันแล้วเนี่ย โอ้ มันมีหัว ไม่รู้มันมีหัวเนี่ย ฮะ ทำไมอ่ะ มันก็นอนจุยเลย มานี่ แท็ก เขาเอา เขา จับขึ้นมา เขาเอา เอาดึง ดึงเข้า ดึง ดึงเข้า ดึง โอ้ น่าเคลียร์เขานะ นี่ก็เดินเลาะจังเลยอ่ะ ขี้เกียจจังเลย ขี้คร้านเนี่ย ขี้คร้านใหญ่เนี่ย ขี้คร้านเนี่ย ขี้คร้านเนี่ย เอาเข้า เหมียว ต้มให้กินเนาะ ไปต้านผมให้กินเร็ว